นับจากวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม คือช่วงเวลาแห่งความปลื้มปิติของชาวพุทธที่จะได้แสดงออกถึงศรัทธาที่ตั้งมั่นในพระพุทธศาสนาอย่างเหนียวแน่นและประทับรอยจารึกอันเป็นมงคลนี้อีกครั้งบนพื้นแผ่นดินไทย ให้เป็นภาพประวัติศาสตร์ที่สร้างความภาคภูมิใจไม่รู้ลืม ภาพของคณะพระธุดงค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รูป จาริกไปบนพื้นแผ่นดินไทย ผ่าน เจ็ด จังหวัด รวมระยะทางกว่า สี่ร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตร โดยมีสาธุชนผู้มีบุญร่วมกันโปรยกลีบดาวรวย ถวายการต้อนรับคณะพระธุดงค์ พร้อมกับเปล่งเสียงสาธุการดังไม่ขาดสาย ในโครงการธุดงค์ธรรมชัย เส้นทางพระผู้ปราบมาร พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่สาม ภาพแห่งความดีงามที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเป็นภาพมหามงคลที่เป็นบุญตาให้กับผู้พบเห็น และจะประทับมั่นอยู่ในดวงใจของมหาชนไปอีกนานแสนนาน การเดินธุดงค์ของคณะพระภิกษุสงฆ์คือพุทธประเพณีที่วัดพระธรรมกายได้สืบสานและจัดให้มีมาตลอดกว่า สามสิบ ปีแล้ว โดยบรรจุอยู่ในหลักสูตรของการอบรมธรรมทายาทภาคฤดูร้อนเป็นบทฝึกธรรมะภาคปฏิบัติที่เข้มข้น เพื่อกำจัดขัดเกลากิเลส ฝึกตนให้เป็นพระแท้อย่างแท้จริง แต่หลังจากการที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้ทำการสำรวจสถิติไว้ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ระบุว่าประเทศไทยมีวัดร้างมากถึง ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วัด โดยเหตุนี้พระเทพยานมหามุนี เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้เล็งเห็นถึงปัญหา จึงบรรจุหลักสูตรการเดินธุดงค์เพื่อพัฒนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่ง ในโครงการบวชพระของวัดพระธรรมกาย โดยเริ่มที่โครงการบวชพระพี่เลี้ยง รุ่นกองพันสถาปนาของโครงการบวชพระ เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบล เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นรุ่นแรก โดยใช้ชื่อโครงการว่าธุดงค์ธรรมชัย ซึ่งเป็นการเดินธุดงค์ไปยังวัดร้างทั่วประเทศ เพื่อช่วยกันพัฒนาและบูรณะให้เป็นวัดที่มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ไม่เพียงแค่นั้น วัดพระธรรมกายยังจัดให้มีการเดินธุดงค์เช่นนี้อย่างตลอดต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ในทุกๆครั้งที่จัดโครงการอุปสมบทหมู่ หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย จวบจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยของเราประสบภัยน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปี นำความสูญเสียมาสู่พี่น้องชาวไทยเป็นจำนวนมาก พระเทพยานมหามุนีจึงดำริให้มีโครงการธุดงค์ธรรมชัยสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ขึ้น โดยจาริกผ่านเขตพื้นที่ประสบภัยน้ำท่วม เพื่อขจัดปัดเป่าภัยพิบัติ สรรพทุกข์ สรรพโศก จากมหาอุทกภัยที่สร้างความสูญเสียแก่พี่น้องชาวไทยให้หมดสิ้น ทั้งยังเป็นการทำบุญใหญ่ให้กับประเทศ และที่สำคัญยังเป็นการฟื้นฟูพุทธประเพณีที่เคยเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลให้หวนกลับคืนมาอีกด้วย ธุดงค์ธรรมชัยในครั้งนี้ได้ร่วมกับ ยี่สิบห้า องค์กรภาคี โดยมีการบุกเบิกเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มีคณะพระธุดงค์กว่า สองร้อย รูป เดินธุดงค์เป็นระยะทางกว่า สิบหก กิโลเมตร โดยเริ่มต้นจากวัดพระธรรมกาย และมีปลายทางอยู่ที่มหาวิทยาลัยปทุมธานี ตลอดเส้นทางมีสาธุชนมาโปรยกลีบกุหลาบถวายการต้อนรับพระธุดงค์ หลังจากที่ได้บุกเบิกแล้วในระหว่างวันที่ สอง ถึง ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงได้จัดให้มีการเดินธุดงค์สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก เพื่อฟื้นฟูจิตใจของผู้ประสบภัยน้ำท่วม และยังเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูที่มีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรอีกด้วย โดยใช้ชื่อโครงการว่าธุดงค์ธรรมชัย สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย โดยพระที่เดินธุดงค์มาจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ เป็นจำนวนมากถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด รูป การเดินธุดงค์ในครั้งนี้ใช้เวลาในการเดินทั้งสิ้น ยี่สิบสี่ วัน ด้วยระยะทางที่มากถึง สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตร โดยผ่านเขตพื้นที่ หก จังหวัดได้แก่จังหวัดปทุมธานี นนทบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม และกรุงเทพมหานคร ซึ่งครอบคลุมสถานที่สำคัญ หก แห่งในประวัติชีวิตของพระเดชพระคุณหลวงปู่ โดยมีสาธุชนนำกลีบกุหลาบมาโปรยต้อนรับคณะพระธุดงค์ตลอดเส้นทางที่ท่านจาริกผ่าน กลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่โลกต้องจารึก ธุดงค์ธรรมชัยครั้งนี้ได้ถูกจดบันทึกไว้ใน Guinness World Record ว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ทำสถิติที่มีชื่อว่า การเดินทางด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลก ด้วยระยะทางรวม สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปด กิโลเมตร ต่อจากนั้นอีกไม่กี่เดือนสาธุชนผู้มีบุญก็ได้มีโอกาสได้สร้างบุญใหญ่กันอีกครั้งโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ได้พร้อมใจกันไปโปรยกลีบกุหลาบต้อนรับคณะพระธุดงค์ในธุดงค์ธรรมชัยอัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรไปประดิษฐานณวัดปากน้ำภาษีเจริญเมื่อวันที่ สองถึงหก เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ภาพประวัติศาสตร์อันงดงามในครั้งนั้นยังมิทันเลือนหายในระหว่างวันที่ สองถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พระเทพยานมหามุนีก็มีดำริให้พระธุดงค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด รูปเดินธุดงค์เพื่อสืบสานเส้นทางมหาปูชนียาจารย์อีกครั้งโดยระยะทางที่ยาวไกลกว่าเดิมคือ สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ กิโลเมตรเป็นเวลา ยี่สิบหก วันและมีการต้อนรับคณะพระธุดงค์ด้วยการโปรยกลีบดาวรวยหรือกลีบดอกดาวเรืองนั่นเอง เส้นทางการเดินธุดงค์ในครั้งนั้นเรียกได้ว่าตลอดเส้นทางเหลืองอร่ามดุจทองคำเลยทีเดียวและให้ชื่อโครงการนี้ว่าธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางมหาปูชนียาจารย์พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่สอง การเดินธุดงค์ในครั้งนี้ได้ทำลายสถิติของตัวเอง Guinness World Record ได้บันทึกสถิติใหม่ การเดินด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลกด้วยระยะทางรวม สี่ร้อยสี่สิบแปดจุดสี่ กิโลเมตร การเดินธุดงค์ของคณะพระธุดงค์ธรรมชัยที่ทอดยาวสุดสายตาในทุกๆครั้งก่อให้เกิดคุณูปการอันยิ่งใหญ่ต่อพระพุทธศาสนาประเทศชาติและชาวโลกอย่างมาก ทั้งยังได้รับการกล่าวขานพร้อมเสียงอนุโมทนาในความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูพุทธประเพณีที่ดีงามและจรรโลงพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนสถาพรสืบต่อไป กระแสแห่งความดีนี้ยังได้รับการโจษจันและพูดถึงจากสื่อต่างๆทุกแขนงทั้งในและต่างประเทศอีกด้วย และในโอกาสอันเป็นมหามงคลนี้จึงขอเรียนเชิญสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านมาร่วมกันเป็นหนึ่งในบุคคลประวัติศาสตร์เพื่อสืบสานพุทธประเพณีและฟื้นฟูศีลธรรมโลกด้วยการมาโปรยกลีบดาวรวยต้อนรับคณะพระธุดงค์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า รูปในโครงการธุดงค์ธรรมชัยเส้นทางพระผู้ปราบมารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรปีที่สาม ธรรมยาตราเพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกระหว่างวันที่ สองถึงยี่สิบแปด มกราคมนี้ สอบถามเส้นทางพระธุดงค์ได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี ดี เอ็ม ซี News รายงาน
ค่ะ